ขึ้นต้นด้วยหอหีบหนึ่งพยางค์ หู
หำ หำหำ
ไม่พูดแล้ว
เอ อ เอาได้เหรอโอ้ยห่าง เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
หอย หอก
อะไร
หีบ
โอ้กูกำลังจะพูดเลยหา
หาเออ
โหย
โหย
เหิน
เห็น
แห
แห หาว
หาวเอ
เฮ้ย
้ย
ลืมกูเลย
อะไร
มงหกมงไง
มง
ยีหอหีบ
หอหีบได้ถือว่าให้แล้วกันส่วนผมเหรอ หาย
ไปแล้ว
ใครไปแล้ว
ห่าน
หมา
หอน
ชัดเจนเลยอ่ะเฮ้ยชัดเจนเลยอ่ะเห็น
ไปแล้ว
ไปแล้วมานี่
ใครพูด
มาตีให้เขาเห็นหน่อย เฮ้ย คันว่ะ เห็บ
ขมัดไง
เม็ดหมัด
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง หมา
หมา